ที่ผ่านมาแค่โกหก หยุดสงสารฉันและทำให้มันจบ ที่ทำแค่เสแสร้งแกล้งทำเป็นรักฉัน วันนี้เรียนจนแอบหลับคิดถึงวิชาด้วย ไม่ได้นะงั้นก็รีบไปนอนพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าสดชื่น พูดจนชินการมีเธอเป็นพูดเรื่องจริงซะดีกว่า มีพบมันก็มีเจอ หยุดเดินของดีกว่าไม่อยากให้ใครต้องลำบากไม่อยากจะทำให้คำว่ารักมันกลายเป็นคำว่าปีศาจ ดาราเบอร์หนึ่งกำลังรับชมแม่ แม่รีบมา อยากไปเที่ยว กับแม่ อยู่สงสารฉันและทำให้มันจบ save live ไหมอ๋อ ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ อยากให้ไลฟ์บ่อยๆ ถ้าไลฟ์บ่อยๆจะเบื่อหน้ากันไง นานๆที่จะมาไลฟ์ไหนๆวันนี้ก็ไลฟ์กับกองไปละ ก็เลยไลฟ์ให้แบบ ทีเดียวละกัน เพราะว่าน่าจะอีกนานนะคะ อาจจะไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่ามันก็ต้องแบบว่าเว้นระยะด้วยอะไรเงี้ย สวยเหมือนชาลอตขอบคุณค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ บินแต่ไม่บอกเวลากลัวแฟนคลับล้นสนามบิน ใครรู้ว่าแม่วิมาตอนไหนนะ ไปหาเลย และคิดถึงแฟนคนอื่นเขา ผู้โชคดีเป็นแฟนเรา ตามหาจนเจอเธอใช่ไหม ตามอยู่เธอนั้นน้ำมันตาที่สุด นอนฝันจนแทบไม่หยุด เพชรกับเตยสเปซอยู่เหรอ ทำไม่เป็นอ่ะ พี่ยังไม่ชอบเธอเพราะชอบเธอไปแล้ว ทุกคืนวันไม่แคล้วย้อนมุกไปวันละนิด มุกพี่มีเป็นแฟน แต่แฟนพี่ไม่มีนะจะยอดไปนะเดี๋ยวมันก็ติด พี่จะจีบแล้วนะ ห้ามจะจีบนะคะ แล้วเมื่อไรจะโบ๊ะบ้าเนี่ยกำลังจะคิด แล้วมันมาจากไหน มาตอบมาคว้าเธอไปสนิทแม่งเอ่ย ถ้าพี่ชาอ่านจะไปนอนไปนอนค่ะแล้วก็พรุ่งนี้รีบตื่นไปเรียนไปทำงานซะ ทำไมสวยขึ้น ฟิลเตอร์ ฮัลโหลใช่มีมีคนให้นะ พี่โอ๊ตหนูสารร้องเพลงพี่โอ๊ตนะ อยากไปออกอันเนี้ยจีบหนูหน่อยอะ ทำไงดีอะทุกคน ดันให้หน่อยได้ไหมอะอยากไปออกรายการจีบหนูหน่อยของพี่โอ๊ตอะ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยมันคือเสียงออกจากคอ ถ้าเลยมันจะแบบ ต้องฟังเพลงไหนหรอมันถึงจะไม่ไม่คิด ไม่กล้าเปิดแล้วอ่ะ อยากไปอะอยากไปจีบหนูหน่อยอะ ทำไงดีทุกคน คือเป็นรายการที่ไม่ว่า อี พี ไหนออกมาก็จะดูตลอดทุกอัน โอ้อยากไปอะ แก้วใช่ แฟนคลับซื้อให้ น่ารักมาก เอาแบบไม่เศร้าอ่ะ ไม่เศร้าเท่ากับ ขยับหน่อยอยากเห็นพะโล้อะ น่ารักมากขอบคุณนะ ถ้าวิชาอ่านจะนอนไวๆรีบไปนอน รีบไปนอนเลยจะโดนตีนะ
หลายครั้งที่เกิดคำถาม ว่าตอนนี้ฉันเป็นสุขจริงหรือ
พะโล้ตัวใหญ่เบอร์เริ่มนางน่าจะชอบมันนะเหมือนนาง เรื่องราวระหว่างเรา ได้แต่ตอบไปว่าดีเพลงดองดองคืออะไรอ่ะ ลึกๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพที่เห็นดูผูกพัน ที่คนนอกมองกันว่าดี ชื่นชมกันอย่างนี้ แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถามเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามานานหรือคบฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครึ่งในใจ หรือคบฉันไว้ไปวันๆอยากให้เธอลองมองหน้ากันบอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง เพลงคือไม่ได้เปิดเลยนะ เดี๋ยว นี่มันขึ้นมาอย่างนี้ เป็นเมดเล่เพลงเศร้านะคะแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากเพราะว่านนทนนท์ร้อง เอาเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง พอได้แล้วเลิกกันแล้วอย่ารื้อฟื้นขอฉันคิดเรื่องอื่นๆใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ได้ไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอยังไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้น แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไปเหมือนต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสุดจะหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตาที่มันไหล ขอเบียร์หน่อยค่ะลังหนึ่ง เปลี่ยนเปลี่ยน มันจะเศร้าได้แค่ไหน มันจะเศร้าได้สักแค่ไหน อ่ะ แอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอซื้อให้เธอ แต่ดันมีฉันใช่ไหม ไม่ต้องขอฉันก็จะ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉัน เธอรักเขาก็เข้าใจ ได้ อะไร ก็แค่หัวใจ หัวใจหัวใจดวงเดียว เพลงมันเศร้าอะไรขนาดนี้วะ ทุกคน หนูเปล่านะ อันนี้เพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร นี่เป็นคนชอบเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ไปเที่ยวเนาะก็เป็น วัยรุ่น เวลาไปเที่ยวอ่ะจะชอบฟังไปชอบ จะชอบไปนั่งพวกร้านชิลๆคือถ้าเป็นแบบสมัยตอนมหาลัยอ่ะจะชอบเที่ยวแบบ เที่ยวเทคเที่ยวผับอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือนโตขึ้นอ่ะกลายเป็นว่าอยากไปไปดื่มกับเพื่อนไปนั่งชิลกับเพื่อนแล้วก็ นั่งคุยเรื่องชีวิตเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วแต่ feel แต่ถ้า feel แบบสมมติอยู่ดีเพื่อนทักมาว่า ไปเจอกันร้านนี้แล้วเป็นร้านนั่งชิลนี่จะไปแต่ถ้าตอนนี้เพื่อนทักมาว่าให้ไปร้านแบบเต้นอะไรเงี้ย หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้ เขาดียังไง ชอบเขา พอ โทษนะไม่อยากเศร้า เอาเปลี่ยนเพลง เพราะเธอ ไม่ชอบดอกไม้ อาจจะเป็นเพราะเธอ ไม่ชอบขนมที่ให้แกก็มาห้ามเราดิ แกก็ชวนเราไปบ้างดิ
ไม่ชอบเพลงที่ฉันร้อง
ไม่ชอบแหวน พอไม่เศร้าใครเศร้า ขอโจโจะโจไม่ไหวแล้วทุกคนเหนื่อย ฟังเพลงแฟนเราดีกว่า วอเอวอเออยากฟังก็ไปฟังเนาะหน่วยเนาะ
ไม่รู
ว่าจะ
้
ยังไง
มันเริ่มที่ใคร
จะหลับแล้วค่ะ
ในเรื่องนี้
มาภูเก็ตไม่ถึงวัน เอ้า คืออะไร พี่เต๋าไปภูเก็ตเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าคุณทำบุญด้วยอะไร
จึงดูดีอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณนั้นครีมอะไรผิวจึงได้ดีแบบนี้ ขวัญฮัลโหล
ก็ไม่รู้ว่าคุณนะมากับใคร
ขอเข้าไปจอยได้ไหม แต่ที่รู้คือคุณได้ใจไปหมดแล้ว ไม่อยากเชื่อ รู้สายตา
จะได้พ
คนที่กำลังตามหา อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟนถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดีสบายดี สวยมากแม่ดาราสาว เราได้เจอกันไหมรับปริญญา จำไม่ได้ แต่ว่าอยากเจออยากรวมตัว ผมบอกกับคุณเลยนะอย่างคุณเนี่ยเต็มสิบไม่คุณนั้นเดินเข้ามานะแล้วคุณก็เงียบกริบอยากรู้คุณชื่ออะไรฮะรู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหวว่าอยากเพิ่งเดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิแต่ผมได้คุณเต็มสิบมันตัดสินโอลิมปิกแต่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะคุยกับทุกคนในทันทีผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวจะยอมกลับตัวเป็นคนดีเห็นผมเงียบๆแบบเนี้ยผมก็รักเป็นจะรับจะไปส่งจะไปขีดจะไปบ่นผมไม่ได้ล้อเล่นเธอรับโทรศัพท์ทุกเวลาจะพิมพ์บอกเธอไม่เบื่อค่ะและเดี๋ยวจากนี้ขอสัญญาจะอยู่เป็นคู่แบบลิปตา สวยมากสบายดีค่ะอยากไปลาวนะคะอยากไปสปปลาวนะ ขอให้คนที่จ้างงานที่ลาวเห็น เห็นอะไรนะ เห็นเออ เห็นความสวยของชาล็อตนะคะแล้วก็จ้างไปทำงานที่ลาวเนาะ ฝากดันด้วยนะคะ อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟนเพลงแรปเหรอ ได้ อืม จะขิดหรือเปล่า เอาใหม่ cover ต้อง cover อยากเห็นพะโล้ อยากเห็นพะโล้ อ่านี่เพื่อน คิดถึงเพื่อนอะอยากให้เพื่อนมา เพื่อนบอกว่าจะมากรุงเทพต้นเดือนหน้า
บางอารมณ์ก็ทนไม่ไหว
เพลงนี้เพราะนะ
แต่แววตาคู่นั้นไม่เหมือนเดิมเธอไม่ you leave it
เพลงเป็นอะไรเนี่ยพาโลจะมาหาแม่ตอนไหนตอนที่ย้ายของทุกอย่างครบแล้วปิดสัญญาคอนโดเก่าแล้วก็ ดูตารางงานว่ามีช่วงว่างไหม
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่าง
ระหว่างเขา และฉันจะเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลย
ฉันขออยู่ของฉัน
เหมือนเคยให้เธอลงเอยกับเขา ใช่คนที่ชื่อฟลุกร้องเพลงเพราะมากทุกเพลงเลย
เธอคงมีคำถามที่เธอ เธอทำต้องไม่ ไม่ต้องเลือก หัวใจของฉัน
ซี เอฟ แก้วน้ำไม่ได้
ไม่รู้มัน
ไม่ได้เพราะว่าแฟนคลับให้มา อยากได้ก็ไปซื้อนะ
ฉันมันแค่
วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหน แบบนี้พะโลก็ไม่ได้มาหาแม่เพราะแม่เฟมัสไม่มีเวลา แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าว่างใช่ไหมเหมือนพรุ่งนี้มันจะมีว่างอยู่จะรีบเก็บของแล้วก็จะไปหาน้อง ถ้าว่าง คุณนางเอกผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตายกลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทันถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดเอาเด ยอมตายเพื่อคุณจะไม่ได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดเนี้ยเดสมากับแม่กับแมรี่เจนก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดเธอมีโลกของเธอฉันมีโลกของฉันคงจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกัน เมื่อไหร่จะมาหาพี่ได้ให้หนูว่างก่อน ฉันมันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นลองให้จบสักเพลง <laughs> ไม่อยากฟังทั้งเพลงอ่ะอยากฟังแค่ท่อนฮุกอ่ะ แค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตายก็มันเป็นแค่นิยาย ใครที่ไปนอนแล้วก็ฝันดีนะคะ อืมเคยฟัง playlist นี้ ลองเพราะ
มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินไม่เจอ yeah มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอ
จะพูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใคร
บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น
ไม่ใช่พรหมลิขิตที่คิดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจอยากให้เธอเข้าใจสักครั้งเธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอนั้น
ไม่ตั้งใจ
ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้
อยากจะพอได้รู้
อยากเข้าด้อมต้องรอนะคะ
ความจริงข้างใน
ต้องรอก่อน
ยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที
ขอเพลงโจ๊ะได้ไหมเหนื่อยอะโจ๊ะมันต้องเต้นไง ขอเพลงให้พะโล้เหรอ ไอทุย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 
ว่าเจอหน้าเธอแล้วใจมัน Oh baby แค่เพื่อนเท่านั้น พยายามเข้าใจ
ไม่แต่เพลงเศร้าไม่อยากฟังแล้วเหนื่อยเหนื่อย <gasps> บอสสวัสดีค่ะ วันนี้หนูขายของได้ไหมคะ บอสดูแลตัวเองด้วยนะคะอยู่ต่างประเทศอย่าลืมของฝากนะคะ ครั้งนี้จะตั้งใจทำงานค่ะ เมื่อกี้เพลงอะไรนะ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีน ร้องเพลงเหนือ ร้องไม่เป็นนะสิ ถ้าคิดคือไปเลยนะ อืมมันต้องผิดปะวะ อยากคุยใครอ่ะ อนาคตคือบอสเปิดผับ สาธุ action
I see you looking at my P I C.
I know. 그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐 기똥
นี่เหรอเพลงดอง ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ขออนุญาต
High crowd บี เค เค Yeah ว่าแต่ที่สิเป็น low key เทโซดามิกคนกับดีกรีอ่ะเทเธอโชว์พี่ Dream Fantasy แดนอยู่กับที่แค่ L เธอขยี้อ่ะ M M P มี double E เชิญอยู่ในคลับยืนหนึ่งในปัตตภีอ่ะแหวกธรณี This a party ดองดองเผื่อออกมาเที่ยวในไนตี้ everywhere โยกไปกับพี่ บี เค เค ฉีกทุกทฤษฎีอ่ะรัวเสน่ห์ตีเข้ากับที่ผูกความเซ็กซี่ตอนเธอออกไปตี baby Tell me what you doing me คุยกับฉันแล้วเธอเดินหนีแบบนี้
มืดมาก
อย่าให้ฉันต้องรอคืนนี้
ไม่ save นะ ไม่ save live นะ ทำไมไฟมันแค่นี้เหรอฮะดูไหมว่าดูออกไหมว่าเก็บกด หรือว่า ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยทำไมสนุกอะเพลงเนี้ย เพิ่งเคยฟัง วันไหนดีพี่เต๋ากลับมาก่อนหรือว่าพาหนูไปภูเก็ตด้วยหนูพาไปเยือนถิ่นหนู น่าจะชวนไอเตยเพชรมาเนาะ ไฟมันมีแค่นี้เองอ่ะทุกคนคิดดูสิ กลับไปที่เดิมเถอะ พี่เพชรหนีไปเชียงใหม่ แล้วมันไม่บอกเพื่อนด้วยนะ คือมัน warp warp แบบ warp ไปเลย จะปุยแล้วนะ
ฉันชอบเที่ยวผิดหรือไงที่ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรดอกจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่มาถึงที่เฮ เฮ เฮ
ชอบเพลงหนึ่งของของโจอี้ เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนอะแล้วเพลงนี้ขึ้นใช่ไหมเพื่อนจะบอกว่าไอหลอดเพลงมึง
Hey yo, excuse my Thai style. Let me show y'all how to slow it down. Like เหนื่อยทั้งปีเส้นและทนเต็มที่ถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมาแค่อยากจะดื่มน้ำจันให้กวันเบาๆให้ลืมความเหงาอันธพาล
อืม ถ้าอยู่กับเพื่อนนะ
ไหนดี
คิดกี่รอบละ
ดนตรีแล้วก็ไฟแสง
สองรอบ
ถ้าเราจะดื่มทั้งปีใช่ว่าดื่มกันทั้งปีพวกเราคืนนี้ต้องมีฮา
ไอหลอดเพลงมึง
Everybody
ทดลองว่าอยู่อยู่กับเพื่อน
Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้นิด
<coughs> พี่เอิร์ธวันไหนดี
Down
เดี๋ยวมาหาหนูวันไหนดี
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
วันนี้ฉันวูบพักผ่อนน้อย
บรรยากาศแสนดี
ล่าได้ข่าวว่าวันนี้แม่ห้ามหนึ่งวันเพราะอยู่กับยาย
อกหักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ใครจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่วันหยุดสงกรานต์ข้างบ้านเฉ่งเม้งตีละกันที่เหล่าเต็กแต่เปิดแพ็คขวดใหญ่ร่ำรวยเงินทองหรือว่ามองปลาเค็มนั่งรถเมล์รถเบนซ์ก็เมาอ้วกตายไปชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออกออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก
เริ่มเลย เริ่มเลย เปลี่ยนเพลงเดี๋ยวคิด อันนี้ก็เหมือนกัน ไอหลอดเพลงมึง
โอ๊ยต้องจับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหม
ขึ้นโต๊ะแล้วเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยจับ
<laughs> พี่เต่าเดี๋ยวบอกหลังไมค์ว่าต้องไปที่ไหน รับรองไม่ผิดหวัง เอ้ยไปมาแล้ว
ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดจะแตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูดก็ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะตบก็ระวังที่ตูดแตะหัวแตะไหล่แตะตูดแต่ละยังมาลูกโดนแน่ไอ้ตูด เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆ เต้นอยู่ในผับเห็นผู้ชายล้อหล่อ จับเลยจับเลยจับเลย ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอ